คนไทยหนาได้อาบน้ำ
ไม่ทันอาบฉันก็ยังไม่อาบน้ำนะคะทุกคน กินยำค่ะ รอบดึก ยั่วพี่น้อง กลางคืน ยำแซ่บๆ ทุกคนครับ รอบดึก 4 ทุ่มเลย
มันหกอ่ะ
หลังจากไปกินข้าวพี่น้องค่ะ มีแนวสู่เว้าสู่ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ กับรายการกับช่องผึ้งนัว ข้อยก็เว้าไปทั่วที ข้อยก็หลงนะคะ หลงหน้าหลงหลังพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็นเออๆ นิดนึงนะคะ บัดอันวันนี้มื้อนี้หิวแฮง หิว แบบว่าตื่นมาบ่ได้กินข้าวไงพี่น้องคะ คือตื่นเราไม่ได้นอน เมื่อเช้าเราไปประชุมแทนคุณแม่นะคะ รถคุณแม่ก็คือตำหมานะคะ ตั้งแต่วันงานศพคุณพ่อนะคะ งานศพพ่อเจมส์จังนะคะพี่น้อง วันนี้ขี่รถเพิ่นอันขี่รถตำหมา รถมันคันน้อยเนาะพี่น้องคะ ก็ไม่ได้ขี่เร็วหรอก แต่ว่าสเกิร์ตมันหลุด กับหม้อน้ำรั่ว หม้อน้ำรั่วไปทีนี้ ก็เลยเอาไปเคลมอยู่บ่ทันแล้วนะคะพี่น้อง ก็เลยน้องผึ้งก็ได้ไปประชุมแทน บัดนี้หิวข้าว เท้าความให้ฟัง หิวข้าว ก็เลยอยากกินแบบยำ หรืออยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆ จังซี้ แต่วันนี้ร้านปิดเบิด มันเลยมีร้านเปิดใหม่ อันโพสต์อยู่ในกลุ่ม ร้านเปิดใหม่โพสต์อยู่ในกลุ่ม อันก็เลยตามไปนะคะ บอกว่าทางเข้าวัดป่า วัดป่าคือปะผีป่าช้าแหละพี่น้อง ก็เลยอีดิก็เลยตามไปกับเจมว่าตรงไปเลยเผื่อมันเจอ แต่ว่าเจมว่ามันน่าจะอยู่ในเมือง เพิ่นว่า ถ้ามันอยู่ในอันนั้น มันก็น่าทางเข้าผีป่าช้า เพิ่นว่า ก็เลยตรงไปเบิ่ง ดูจากวิวก็น่าจะอยู่ในเมือง เพิ่นว่า เอา เฮาก็ลองขี่หา อ้อมมาแล้วเราบ่เจอพี่น้อง ก็เลยขับไปเรื่อยๆ ผีป่าช้าค่ะพี่น้องค่ะ หาบ่พ้อผีป่าช้าค่ะ ก็บ่ได้ไปกินข้าวกับผีป่าช้า บ้า ข้อยว่า ความนั้นก็เลยอยาก เพิ่นคืออยากไง คืออยากกินจังนั้นอยากนี่ ก็เลยนำไป เกือบบ่ได้ซี่แตก เขาปิดเดิก เป็นเปิดร้านวันแรกนะคะ ก็เลยขี่ไปขี่มา อ๋อ มันเป็นร้านของพี่ อันร้านอยู่บ้านพี่ออม เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็เฮ็ดไม้ออมสิน เฮ็ดทำเกี่ยวกับออมไม้ออมเฮิร์บ เฮ็ดกับสมุนไพร แท้ๆ มันอยู่หั่น ขี่เข้าไป ไปผีป่าช้าพี่น้องเอ้ย ที่ผีปลอกข่อย หมุนไปสองคนนะ หิวข้าวดิสะ ตอนนี้ก็ซื้อมาม่าอันถ้วยร้อนนะคะ มาไว้ถ้ากิน แต่ก็ซื้อข้าวกล่องมาไว้กินมื้อยามหิว แล้วก็ยามมื้ออื่นเช้าจังซี้ ซื้อมาเก็บไว้แล้ว ตุนไว้เรียบร้อยนะคะ ย่านหลงสน ก็โอเคอยู่ยำนะคะ เพราะว่าน้องผึ้งจะกินยำ ปกติจะกินอยู่หน้าเซเว่น ถ้าเป็นยำปิด 2 มื้อ เพิ่นพากันปิด 2 มื้อ ของบ่มี บ่ขึ้นใดบุ บ่ได้ซีแตกพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ นางกระเทยมอมอแม่แม่บ่เป็นเด้สะ อยากกินยำ อีนี่ก็ค้าขายเสื้อผ้า มันเปิดโกดังคือพิมรี่พายบ่จักบุ มันคือบ่มีเวลามาหาข้อยบุ ขายเสื้อผ้า ขายซุมื้อ ขาย จะขายซุมื้อ บ่เฮ็ด บ่ขายหยัง พะโวเพเว ลูกบ่ได้อยากมานะ ถ้าอยากมาคือพะโวเพเวมาคืออยากมาก็มาเลย บ่บอกบ่นัดบ่กล่าว บ่มีคนก็มาสินะ สาวนี่นี่ ก็เลยบ่ได้มาหากัน บ่สักกะสิพากันลงไปเขาผีป่าช้า ผู้นำกันสามสาว นี่แหละพี่น้อง อุทาหรณ์นะคะ ถ้าไม่รู้จักร้านเนี่ยม่นไปนะ ม่นไปที่เขาแดนเกือบไปดินเนอร์ได้สักกินข้าวแลงกับผัวสองคนดินเนอร์ ดินเนอร์เกือบเลย ดินเนอร์ผีป่าช้าที่เจ้า เขานึกว่าเขาไปเปิดอันนึกว่าไปทางสะพาน ทางมันก็จะตรงเข้ามา มันเป็นป่าเนาะ ผีป่าช้าคือเป็นป่า เป็นตาย้านเด้อพี่น้อง ผีป่าช้าคือแบบสถานที่เผาศพเนาะ หลายเทื่อแล้ว ถ้าไปกับอีจีเหมือนกันก็หลายเทื่อแล้ว ข้อยหลงเข้าป่าเข้าดง บัดนี้เพราะหลายเทื่อแล้วกับจีนี่มันบ่ค่อยคุ้นปานใด วอนนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ หรืออีจี GPS อีอะไรก็ให้มันชัวร์นะคะ รอบก่อนข้อยมากับไลฟ์สดแล้วเนาะ ข้อยออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน ข้อยฮอดบ้านตี 4 หม่นป่าไปหนทาง ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่หนทางมันไปบ่ได้ไงพี่น้อง มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอันนั้นอันนี้นี่ คันว่ากระเทยนี่มันอยากเป็นรถกับ GPS ตั้งจีไปหมอลำงานใดกับไปพ้อผีป่าช้าไปจอดเห็นอยู่หน้าเมรุเทอเลออยู่เนาะ แล้วก็เผาศพพร้อม โอ้โห มีเบิดเด ประสบการณ์นั้นเคยต้องเป็นนะคะ ถึงเป้าหมายจุดหมายของคุณแล้วสิ อยู่ทุ่งนานะคะ อยู่ทุ่งนาก็มีนะคะ เป็นสุดคือเป็นคันไถนาหม่นไปได้ที่ไหนหม่นไปใส่นะคะ ก็บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะคะ บ่ได้อยากไปเกี่ยวข้าว บ่ได้อยากไปดำนาซอยเพิ่นนะคะ พี่น้องค่ะ ดำนา 4-5 ทุ่มมันก็บ่ไหวเนาะ ถ้ารถน้ำมันเบิดแน่คือสิอยากหัวเจ้า กระเทยแฮ่งบ่ได้อันนั้นเด้อ ล้อหัวนี่แฮ่งกินเฮ็ดบ่เป็นเด้ อันตราย ถ้าจะไปต้องมีกับผู้ชายไปด้วยนะทุกคน ต้องมีผู้ชายนะ มันค่อยจะไม่อันตรายสำหรับเรานะคะ แต่ว่าเฮานี่ไปบนไปไม่ได้ นางกระเทยนี่กับจีมันบ่ค่อยคู่กันปานใดนะคะ แล้วโฆษณานิดนึงพี่น้องเด้อ ปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งมีขายนะคะ ปลาแห้งมีขายนะคะ พี่น้องค่ะ แพ็คละ 100 บาทนะคะ 100 บาทกินไปได้ประมาณสัก 3-4 มื้อนะพี่น้องค่ะ มันโตส่ำฝ่ามือพี่ ตัวใหญ่ๆ พอกินผู้เดียวตัวเดียวกับบ่เบิดค่ะ กินคนเดียวกับข้าวเหนียวร้อนๆ กับจ้ำแจ่วบองแจ่วอะไรก็อร่อยนะคะ น้องผึ้งมีแจ่ว น้ำพริกหมูหยองนะคะน้ำพริกหมูหยองกินกับข้าวสวยนะกินข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าแนะนำไปกินกับข้าวสวยเลยค่ะ ไข่เจียวร้อนๆแล้วแม่ก็ต้มไข่นะคะกับปิ้งปลาแห้งนะเพิ่งจะอร่อยมากเลยนะคะปิ้งปลาแห้งก็จะอร่อยนะคะ อยากเห็ดหลายอย่างอยากขายหลายอย่างสมือนี่ นั่นแหละพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันมีเพลงนำแล้วก็มันบ่ได้อันนั้นไปนั่งกินเขาว่าจะได้สวยๆนะคะหนึ่งคนเยอะนะคะเพราะเปิดร้านใหม่คนเพิ่นหลายในนิดนึงก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมดูบรรยากาศการนั่งรับประทานกันสองคนนะเขาแห่ได้แต่ปีกไก่พี่น้องเขาแห่ปีกไก่บวยๆเขาบ่ได้อายบ่ได้เด้เนาะ เออ เราจะนั่งชิวแอลกอฮอล์อยู่สักแก้วหนึ่งสิกะ บ่ไหวนะคะเพราะว่าง่วงนอนนี่จังได๋ก็สิลงไปดูหนังเพราะสามีดูหนังอยู่ข้างล่างนะคะกันเนาะนอนชมดูหนัง แล้วก็มาดูแลซุมพี่ปอบนะคะสามตัวนี้นะคะห้องพอบ่ได้ออกมาเพิ่นจะห้องแง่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 งนะคะเพิ่นจะห้อง ต้องโวยวายต่อโดยเฉพาะนางซินดี้กับนางอันนานะคะพยศแห้งนะคะสองสาวเพิ่นแบบว่าสาวพยศ นะคะพี่น้อง number one นะคะ เลยละพี่น้องมือนึงกับบ่เฮ็ดหยังค่ะนอนตื่นมาก็กินค่ะแล้วต้องกินก่อนนะคะแล้วก็เมียนเงื่อนเมียนซ่านะคะข้างบนจะเป็นของสามีนะคะน้องผึ้งจะเก็บเฉพาะในส่วนของครัวเท่านั้นนะคะ <coughs> เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าเจมเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นไง เพิ่นก็ดูแลอันส่วนของ กับข้าวห้องครัวไปนะคะ น้ำก็บ่ทันอาบตั้งแต่มื้อเช้านี้อาบตั้งแต่มื้อไปตอนไปประชุมนะคะตอนไปประชุม มึง น้ำบ่ได้อาบบ่ทันล้างน้ำก็บ่ทันอาบ น้ำเย็นก็จะอาบประมาณอาบน้ำเย็นก็ประมาณเที่ยงคืน5 ทุ่มนะคะ จะอาบประมาณ5 ทุ่มนะพี่น้อง ไปประชุมมื้อเช้านี้นะคะไปประชุมแทนคุณแม่นะคะประชุมแทนคุณแม่คุณแม่รถตำมาก็จะไปฟังพี่น้องเพิ่นสั่งสเกิร์ตมาอยู่ตอนนี้รถอยู่ศูนย์อยู่อู ยังมาไม่ถึงนะคะหม้อน้ำกับเปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะคะพี่น้องคะก็ค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่นิดนึงนะคะ แม่กับวาสิมาเมื่อเช้านี้ยันบ่อยากให้แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะเพราะว่ารถยนต์ ไม่มีนะคะรถยนต์ซ่อมอยู่ก็เลยหนูก็เลยไปแทนนะครับหนูน่ะเป็นคนที่นอนตื่นเช้าบ่ได้ถ้าไม่นอนเลยคือได้เหมือนกับการใส่บาตรนั่นสิ ถ้าแบบเมื่อใดนอนแต่เว้นตื่นได้ถ้าเมื่อใดบ่นอนคือก็ต้องไปใส่บาตรเลยต้องไปใส่บาตรเลยนะคะทุกคนถ้าบ่สั่นกับบ่สิบ่หูเมื่อก็สินอนตื่น10 โมง 11 โมง นะคะเวลาปกติคือ10 โมง 11 โมงที่เราเพิ่งตื่น นะคะตื่นประมาณนั้น แต่ว่าชั่วโมงนี้ก็คือใส่บาตรใส่หยังก็คือทำบุญใส่บาตร นะคะทำบุญใส่บาตรเพราะว่าเฮากัน บ่ค่อยได้ไปวัดเด้อพี่น้องเราไม่ค่อยได้ไปวัดไปอะไรนะคะช่วงนี้ ฝนตกน้ำนะคะฝนตกด้วยแล้วก็อากาศมันดีแล้วมันก็นอนไล่เหลือไล่เหลือนไปนะคะนอนไล่เหลือไล่เหลือนคืออะไรคะนอนแบบไม่หุ้มเมียนะคะนอนแบบ บรรยากาศมันก็ดีไงอยู่บ้านเนาะบางคนก็อยากมาอยากเฮ็ดบ้านคือน้องเผิงนี่จังซี่กะ เฮ็ดโลดพี่น้องงบบ่ได้ดอกถ้ามีให้เฮ็ดเป็นเฮ็ดโลด แต่ว่าคันจ้างสร้างกับแพงแต่ว่าพวกหนูน่ะ จ้างสร้างที่แบบน้ำบ้านไงช่างน้ำบ้านมันก็เลยบ่แพงปานใดถ้าจ้างน่ะก็หลายแสนอยู่มุ่นก็เป็นล้านพุ่นล่ะแต่น้องเพิ่นก็เฮ็ดกว่าสิตกแต่งตัวหยังแล้วก็เป็นล้านนะคะแล้วบรรยากาศแบบบ้านสวนบ้านอะไรน่ารักน่ารักนะคะเอากินห้องเฮาแล้วก็กินซื้อพี่ปอบ อยากถ่ายสามเทยพี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ กระเทยบ่ครบ แล้วก็เนนี่ก็ไม่ว่างด้วยนะคะ เนนี่เพิ่นบ่ค่อยว่าง น้องก็ทำขายเสื้อผงเสื้อผ้า เพราะมันเนนี่เป็นคนขายเสื้อผ้าเก่งนะคะ เนนี่ขายเสื้อผ้าเก่ง น้องขายเสื้อผ้า แต่ตอนอยู่กรุงเทพฯ น้องก็ทำงานขายเสื้อผงเสื้อผ้า ขายในอินสตาแกรม ขายในอินสีนะ น้องก็ไลฟ์สดขายของสี น้องก็ขายได้ น้องก็ขายดี เพราะเสื้อผ้ามันน่ารักนะคะ แล้วเหมือนกับว่าสิอุดหนุนน้องอยู่ แต่ว่าใส่สไตล์นั้นบ่เป็นไง เขาเป็นคนผู้ใหญ่เนาะ เขาบ่ได้ตัวเล็กคือเขานะคะ เขาโอ่ง เท่าเฮือน เท่าซานนะคะ เท่าเฮือน เท่าซานนะคะ กับบ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปอาบน้ำก่อนนะคะพี่น้องค่ะ มันดึกแล้วนะคะ อาบน้ำอาบในทาครีมแล้วก็เตรียมตัวลงไปดูหนังนะคะ บ่แม่นเตรียมตัวนอนเด้ ดูหนังก่อนแล้วค่อยขึ้นมานอนนะคะ มันจะนอนไม่หลับนะคะ เราต้องเข้าไปดูหนังก่อนนะคะ เพราะกิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้ ตื่นมาก็หาแนวเฮ็ดอีกพี่น้องค่ะ หาแนวเฮ็ดแนวขาย เพื่อได้อันนั้น และสิถ่ายคลิปอยู่ จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ รอปอนกลับมาก่อนนะคะ ปอนไปอยู่บ้านพ่อกับแม่นะคะ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามน้องผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ รอชมไลฟ์สดนะคะ อาจจะสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ